สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ หวยฮานอยของทางช่อง เลขพาเฮงจะให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ ผลของเมื่อวาน เฉพาะกิจออกหนึ่งแปดแปดเจ็ดเก้านะครับ เข้าไปที่เด่นรูดวิ่งหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นหลักร้อย พิเศษออก สี่หนึ่งศูนย์แปดสี่นะครับ เข้า ชุดรองหนึ่งศูนย์ตัวตรงนะครับ แล้วเข้าชุดเด่น สี่แปดเป็นตัวกลับนะครับ เด่นรูดวิ่งมา สี่กับหนึ่งนะครับ ในตารางวันกับสถิติ มาครบนะครับ สี่หนึ่งศูนย์ ปกติออก สี่สี่สี่เก้าแปด นะครับ เข้าเฉพาะเด่นรูดวิ่ง สี่ แต่ไม่มี สี่สี่ ที่แอดตัดให้ วี ไอ พี ออก ศูนย์แปดศูนย์หกหก นะครับ ไม่เข้าเด่นรูดวิ่งนะครับ ในตารางวันมี เลขศูนย์ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ มันจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง หนึ่งห้าสาม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลักหนึ่ง ชุดเด่นของหลักหนึ่งก็จะมี ชุดเด่นของหลักหนึ่งก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด นะครับ จะตัดให้หลักละห้าตัว ต่อไปจะเป็นชุดเด่นของหลักห้า ชุดเด่นของหลักห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดรองนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูว่าความบันเทิงเท่านั้น รองจะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้านะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิติ ตัวเลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี ตัวเลขในตารางวันกับสถิติก็จะมีสี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สามนะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำใช้กับแนวทางหวยฮานอยอื่นๆที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ จบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี สองห้าสาม ห้าหนึ่งสาม ห้าสามเก้า ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ จะเป็นตัวที่เด่นที่สุด ที่แอดตัดให้ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ